สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงของขวัญวันแม่นะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นดอกมะลิ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ เคยซื้อดอกมะลิให้คุณแม่กันแล้วนะคะ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเพื่อนๆทำดอกมะลิด้วยตัวเองแล้วก็นำไปให้คุณแม่ค่ะ วันนี้นะคะปอมีวิธีทำดอกมะลิด้วยกระดาษย่นนะคะ วิธีทำง่ายมาก แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ
Don't you know that I want to be more than just your friend? Better things.
ค่ะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์กันเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำดอกมะลิกันเลยนะคะ
Could
เริ่มจากตอนแรกนะคะ
if you'd only see
ตัดกระดาษนะคะ ประมาณ สิบห้า เซนนะคะ
light, baby, when we finally get together,
กะเอาก็ได้นะคะ ได้กระดาษแบบนี้แล้วนะคะ ก็คลี่ออกมาค่ะ
you will see that I
แล้วก็ พับครึ่งลงไปนะคะ
was right. Say you love me.
นี่ให้ได้แบบนี้ค่ะ
You know that it could
ค่ะ แล้วเมื่อเราตัดกระดาษเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะมาทำกลีบดอกมะลิกันนะคะ เริ่มจากค่ะ พับกระดาษลงนะคะ แบบนี้ค่ะ
Don't
แล้วก็พับอีกทบหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดกระดาษขึ้นค่ะ
Please love me.
พับลงมานะคะ บิดขึ้นค่ะ
And you
พับลงมาบิดขึ้น พับลงมาบิดขึ้น ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนจะสุดกระดาษย่นเลยค่ะ
things would really work out fine. Don't you know that I want to be more than just your friend? Holding hands is
นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้กลีบดอกมะลิเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะมาเข้ารูปให้เป็นดอกกันนะคะ จับปลายด้านใดด้านหนึ่งค่ะ นะคะ ค่อยๆม้วนนะคะ
If you'd only see me in a different
นี่นะคะ ม้วนแบบนี้ นี่
When we find
ค่อยม้วนไปเรื่อยๆนะคะ
together, you will see that
นะคะ นี่นะคะ
was
แล้วค่อย ม้วนเข้านะคะ
Say you love me.
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราได้ดอกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานำลวดนะคะ
If you'd only say you love me and don't treat me like I so well.
ยาวๆแบบนี้ค่ะ มาพันตรงนี้ค่ะ พันให้รอบๆนะคะ
Please love me.
นี่ แบบนี้นะคะถ้ายาวไปเราก็ตัดลวดทิ้งได้ค่ะ
I'll be yours mine. If you'd only say you
ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ เราก็นำฟอล่าเทปนะคะ สีเขียวค่ะ
things would really
เอาออกมา
out fine.
พันตรงโคนของดอกเลยนะคะ พันไปเรื่อยๆนะคะ พันให้รอบๆเลย
Say you love me. You know that it could be nice if it only
แล้ว ก็ตัด นี่ได้แล้วค่ะหนึ่งดอก
you love me
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาใส่ใบของดอกมะลิกันค่ะ เราจะใช้ใบสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ
Please
งอๆนิดหน่อยค่ะ
me, I'll be yours
เอามาทาบไว้นะคะ กับก้าน แล้วก็ใช้ฟอล่าเทปตัวเดิมค่ะ
Only say you love me, baby. Things would really work
พันเหมือนพันก้านนะคะ พันลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ
And if you'd only say you love me, darling,
ค่ะ แล้วก็ตัดชิป
things would really work out.
นี่ค่ะ เสร็จแล้วดอกมะลิ เห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าขั้นตอนการทำเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แถมวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเราก็ยังหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ที่สำคัญค่ะเรายังสามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกด้วยค่ะ เชื่อว่านะคะงานฝีมือเนี่ยไม่จำเป็นต้องสวยเหมือนที่เขาวางขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ เพียงแค่เราทำมันด้วยใจนะคะ เชื่อว่าผู้รับเนี่ยก็ต้องรับรู้ด้วยใจเช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะดิฉันหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy.